ทักษิณรีบทวีตหาทันที หลังเสก โลโซ พูดถึงกลางเวที หลายคนคงทราบกันเป็นอย่างดีว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณ ชินวัตรจะกลับประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกได้ทวีตขอบคุณร็อกเกอร์ดังเสก โลโซ ที่ร้องเพลงให้ผ่านทวิตเตอร์ของตนเอง พร้อมเขียนข้อความระบุว่าขอบคุณเสกมากที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอให้ผม คอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ดไม่ว่างเชิญผมแจมได้นะครับสำหรับคลิป TikTok ที่นายทักษิณแชร์มา โดยเนื้อหาในคลิปคุณเสกกล่าวว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันต่อไป ผมจะร้องเพลงกับคุณทักษิณ ชินวัตรนะครับเพื่อนๆ เขาจะกลับมาในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ เพราะหัวใจประชาธิปไตย เพราะงั้นคนที่เป็นประชาธิปไตยจะพูดอะไรก็ได้ถูกต้องใช่ไหมครับ ผมจะขอร้องเพลงชื่อว่านานเท่าไหร่ก็รอ โดยหลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก งานนี้ก็ต้องมาจับตากันดูแล้วว่าคุณทักษิณ ชินวัตรจะกลับประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะถึงนี้หรือไม่